สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย สำหรับช่องสูตรหวย ห้าเก้า วันนี้ก็จะนำเสนออีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรเด่นบนเนาะอันนี้ แล้วแต่นะการคำนวณของแต่ละครั้งว่าเราจะได้เลขเด่นบนมากี่ตัวนะะก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีทำเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่อง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย อ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูสูตรเด่นบน อันนี้ จะเฉพาะบนเท่านั้นเนาะจะใช้เฉพาะบน อ่าสูตรของเราจะเริ่มตั้งแต่งวดอ่าวันที่ อ่าตั้งแต่งวดที่ออกแปดหนึ่งสองเนาะ อ่า ส่วนวิธีทำวิธีทำเราก็ จะใช้หลักร้อย หนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบบนสองครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยบนอีกหนึ่งครั้ง ก็ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เนาะอ่ะมาดูกัน แปด บวกหนึ่ง สองครั้งก็เป็นสิบ สิบแล้วก็บวกสองก็เป็นสิบสองผล ผลที่เราได้เราจะลงไปทั้งสองตัวเลย อ่ะก็จะเป็นหนึ่ง สอง ก็จะได้เด่นหนึ่งกับสอง เลขที่ออกในงวดถัดมาออกสองศูนย์สองดังนั้นเลขสองของเราก็ เข้าไปที่ ทั้งหลักร้อยบนและหลักหน่วยบนเนาะ อ่ะต่อไป สองบวกศูนย์ สองครั้งอ่ะก็ได้สองบวกอีกสอง ก็จะเป็นสี่ผลลัพธ์ในครั้งนี้ก็ได้เฉพาะสี่ตัวเดียว ก็เป็นเลขสี่ อ่าดังนั้น ผลรางวัลออก ในงวดถัดมาออกสี่สี่หกเนาะ ดังนั้นก็เข้า เลขสี่ทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักสิบบน ก็เข้าไปเป็นงวดที่สอง อ่ะเดี๋ยวดูชัดๆกันก่อน ต่อไป อ่า สี่ หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักสิบสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยหนึ่งครั้ง อันนี้ก็จะได้แปด สี่บวกแปด ก็ได้สิบสอง สิบสองไปบวกอีกหกก็ได้แปด อ่างวดนี้ได้แปด อ่าเดี๋ยวก่อน อันนี้สี่บวกหก ก็ได้สิบ สิบไปบวกอีกอ่า แปดก็ได้สิบแปดผลลัพธ์ของเราจะต้องลงเป็นทั้งสองตัวเนาะดังนั้นก็ต้องเป็นอ่า สิบแปดในตรงนี้ อ่า ผลรางวัลงวดถัดมาออกที่เก้าห้าหนึ่ง เลขหนึ่งก็ไปเข้าที่ หลักหน่วย บนตรงนี้ ก็เข้ามาเป็นงวดที่สาม อ่าต่อมา หลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบบนสองครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง ก็จะเป็น เก้าบวกกับสิบเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นยี่สิบดังนั้นผลลัพธ์ที่อยู่ตรงนี้ก็ต้องเป็นสองกับศูนย์ ผลรางวัลงวดถัดมาออกที่เก้าเก้าศูนย์ ดังนั้นเลขศูนย์ของเราก็เข้าไปที่ หลัก หน่วยบน ก็เข้าไปอีกงวดเป็นงวดที่สี่เนาะงวดที่สี่ อ่าต่อมา หลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบบนสองครั้งแล้วก็หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งบวกกัน อ่า อันนี้เก้าบวกเก้าได้สิบแปด สิบแปดบวกอีกเก้า ก็ได้ยี่สิบเจ็ดดังนั้นผลลัพธ์ตรงนี้เราลงไปที่ สองเจ็ด งวดถัดมาออกที่เก้าศูนย์เก้าเจ็ด เลขเจ็ด ก็เข้ามาตรงนี้ หลักหน่วยบน ก็เข้าไปอีกเป็นงวดที่ห้า อ่าต่อมา ศูนย์บวกสิบแปดก็ได้สิบแปด สิบแปดบวกอีกเจ็ด ก็ได้ อ่ายี่ยี่สิบห้า ก็ลงผลรางวัลตรงนี้เป็น สองกับห้า ดังนั้นในงวดถัดมา ออกที่ เจ็ดห้าเจ็ดเลขห้าเราก็ เข้าไปที่ หลักสิบบน ก็เข้าไปอีกเป็น งวดที่หกเนาะ ต่อไป หลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบบนสองครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง เจ็ดบวกสิบ ก็ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกกับอีกเจ็ดเป็นยี่สิบสี่ก็ลงไปเป็น สองกับสี่ งวดประจำวันที่สาม สามสิบธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหกออกที่ ห้าสี่สี่ ดังนั้นเลขสี่ของเราก็เข้าทั้งหลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยบน ก็สำหรับสูตรนี้ก็เข้าไปทั้งหมดเจ็ดงวดเนาะเจ็ดงวด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในงวด อ่าสิบเจ็ดมกราเนาะสิบเจ็ดมกราสองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลัก สิบบนสองครั้ง แล้วก็หลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าไปบวกบวกอีกแปดก็จะเป็นสิบเจ็ด ผลรางวัลก็จะเป็น เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด ดังนั้นอ่า งวดวันที่ สิบเจ็ดมกรา เลขเด่นของเราได้ที่เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดเนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าในสูตรนี้เราจะเดินต่อหรือไม่ เพราะว่าสูตรนี้เดินมาแล้วทั้งหมดเจ็ดงวด งวดนี้จะเป็นงวดที่แปดหรือไม่ อันนี้จะเป็นสูตรเด่นบนเท่านั้นเนาะ จะเป็นเด่นบน อ่า แล้วก็ งวดสิบเจ็ดมกราได้ที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดอ่า โอเค สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง อ่า ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ